สบายดี FC แฟนครับครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านกกอกครับ บ้านกกอกตำบลกกตูมครับอำเภอดงหลวงครับ จังหวัดมุกดาหารครับ ตอนนี้เราก็อยู่นะครับมาสัมผัสบรรยากาศแบบบ้านๆนะครับ
คนเดียว
สัมผัสคุณยายซื้อเผลอครับ คุณยายนะคุณยายซื้อ
เขายายอุ่น
คุณยายเผลอครับ
ยายอุ่น
คุณยายอุ่นบ่ครับอ๋อจักพรรษาแล้วปีนี้นะ
จ้า ฮะ
จักปีแล้ว
เจ็ดสิบพรรษา
เจ็ดสิบล่ะอ๋อ
เจ็ดสิบปีค่ะ
จ้าเจ็ดสิบปี
เป็นอะไรยายอุ่น อัน
ฮะ
หนาวแล้วบอกบางกเกาะนะทรงนี้นะ
หนาวอยู่ไหนฮะแต่เมื่อนี้นะบรรยากาศผัด
อ๋อ
โตโต้สโนแย้ม
คือ
อ๋
ก็จะอยู่เขาบอกอยู่
คือ
อ
ภาษาภูไทยก็สามารถ
ฝนเนาะ
อืม
สื่อสารกับ คุณยายอุ่นได้
หนาวแล้วเนาะยายอุ่นเนาะครับ
หนาวอยู่หับมีแห้งได้
อ๋อหนาวก็มีแห้งเนาะยายอุ่นเนาะอืม
อืม เมื่อนี้นะมีแห้งมีเฮาสาววานนี่หนาวแห้ง
ครับ สว่านนี่หนาวแห้งเนาะยายอุ่นเนาะ
หนาวแห้งได้
อ๋อครับผม
เมื่อวานนี่บอกว่าเมื่อวานนี่หนาว
ได้ก็
ครับ
อืม
คือคุณยายอุ่น
เป็นแนวเลยอัน
ก็
ทรงนี้เศรษฐกิจในหมู่บ้านดีขึ้นอยู่บ่เป็นแนวเลยยายอุ่น
เศรษฐกิจนะบอก
อันนี้ไม่ว่าจะเป็นช่อง
ครับ
ก็ไข่อยู่ได้
มานา
ใช่
เมื่อวานนี้ก็
มานา
ครับ
เนาะเขาได้ขายดับขายดีอยู่มากวานนี้นะ
โอ้บ่
เออ
โอ้ขอติดใหม่นะเด้อติดใหม่เซื่อๆใหญ่นะ
เพราะว่า
โตโต้ส
เออตืด
อ้าว
โนแย้ม
ตืดอ่า
ว่านนี้นะคนหลายเนาะ
บ่
ยายก็โกยซื้อมาพันนึงก็พอดีเขามาเหมาไปเฮ้หมดเลย
โอ้ซื้อมาพันหนึ่งนะเหมาไปเลย
จ้า
ได้กำไรหลายอยู่เมื่อวาน
โอ้ยกำไรสามร้อยก็ยายก็ขายไป
โอ้ก็ดีแล้วค่ะยาย
อ๋อครับ
เออดีกว่าดูซื้อๆแล้วบ้านนี้แล้วค่ะแล้วไม่ไปหาเฮาเนาะ
อื
ยายก็มื้อนี้ก็ยายก็นั่งเป้าอยู่ไม่ได้รายได้สั่งมานี่นะ
ม อื
อืมโกยก็ไม่ได้
ม แปลว่าได้รายได้เฉลี่ยจากเมื่อวานเนาะ
จ้า
<laughs> ครับอากาศเริ่มหนาวแล้วเนาะช่วงนี้เนาะ
ได้มาว่า อากาศเริ่มหนาวแล้ว
ยายนี่เอ็ดโฮมสเตย์พร้อมบ่
จ้าเขาเอ็ด
อื
ลูก
ม
เนี่ยโฮมสเตย์
ไถลูกสายเอ็ด
มีคนมาพักอยู่เนาะยายเนาะ
มีอยู่เมื่อคืนนี้ฮะแต่ว่าอันคนมาทางอุบลเนาะอัน
อ๋อ
อันน่ะอาจารย์เพิ่นปลดเกษียณเพิ่นแล้วก็มาหาเที่ยวนี่แล้วเพิ่นแล้วว่าไปทำบุญกับลุงพลแต่สิได้ว่าสร้าง
อืม
พระอินทร์บ่
อ่าอยู่ซื่อก่อนนิคมคำสร้อยบอกเพิ่นว่าครับ
อืมเป็นนิคมคนโซยมั้ง
อ
แล้วบางที่เพิ่นืเว้าบางที่ผมไม่ได้อันนั้นกับผมแล้วกลับมานอนอียายว่ะ
ม อื
อืม
มอันนี้บะยายอุ่นเนาะ
จ้า
อ๋อยายอุ่นโอ้บ้านกกอกนี่คือคือเดี๋ยวเนาะบ้านกับบรรยากาศดีๆเนาะเป็น
ฮะ อืม
ธรรมชาติเนาะใช่เนาะอื
ยายอุ่นมีพี่สาวด้วยใช่ไหมที่หน้าตา
ม
น้องสาว
คล้ายกันมันไม่คล้ายเป็นน้องสาวหรือเป็นพี่สาวครับ
พี่สาวของแม่ยายโถนน่ะเป็นพี่สาวยาย
อ๋อเป็นพี่สาว
อ๋
อ๋อ
ที่หน้าตาเหมือนกันนะคล้ายๆ
อ
เออ
กันเลย
เหมือนกันแล้วกับพี่สาวเนาะ
อ๋อ
แม่ประถอนเป็น
ครับ
เออ
พี่สาวยายอุ่นนะคะ
อ๋อแม้ประถอดนะเนาะ
จ้า
พี่สาวเนี่ยอายุอายุห่างกันกี่ปีครับ
จ้า พี่สาวน่ะ
ปีสองปี
เจ็ดสิบเจ็ดแต่ยายน่ะเจ็ดสิบโทน
อ๋อเจ็ดสิบ
อ๋อ
เจ็ดปีนะ
โทน
อืม
คะ ห่างกันเจ็ดปี
อ
อืมื
มครับได้
ยะ
ขายกบโก้ยเนาะปกติอยู่เนี่ยเนาะ
ขายโกยๆไม่ได้อันขายเนาะยายก็ไปหาไม่ได้เนาะ
<laughs> อ๋อได้รู้จักคนคุณยายนะ
พอแต่ได้
โกโก้ก็คือกล้วย
ได้ห้าคน
อ๋อได้รู้หาคนเนาะ
ที่นี่เขาเรียกกล้วยเป็น
ห้าคนแต่เขาก็ ไปอยู่โหนโพโหนมันเนาะยายก็อยู่คนเดียว
อ๋อ
และลูกก็เขาก็เอาเฮินเขาแล้วก็ผู้นึงก็ไปทำงานกรุงเทพผู้นึงก็เอาแม่อยู่ <coughs> จังหวัดขอนแก่น
อ๋อ
เออ อยู่ในบ้านนี่นะสองคนผู้นึงก็อยู่ทางในบ้านเนาะ
อื ม ครับ
แล้วก็ผู้ลูกสาวลานะก็ไปทำงานโนดสปาอยู่มาเก๊า
อ๋อแปลว่าไม่ได้มาเลยเนาะเพราะว่าโควิดเนาะ
อืม ไม่ได้มาเลยได้
อ๋อ
พอติดโควิดแล้วมามาแล้วก็ไปอีกเพิ่นว่ากำหนดห้าปีบริษัทเขาส่งไปนะ
โอ
อืม้
ครับผม
ยายก็ไม่ได้เอ็ดเวะผลได้วัดก็ยายก็ไม่ได้ค่อยไปเพราะว่ามันเดินไม่ไหวก็โดกระดูกเสริมกระดูกทับเส้นแล้วก็มีแต่ตักบาตรอยู่ในหน้าบ้านนี่ละมื้อเช้ามาก็
อ๋อ อืม
เออมีพี่สั่งก็ซื้อใส่บาตรตักบาตร
อืม
ลูกเจมนี่มื้อแล้วบอกคือมีเห็นมาตักบาตรนำสองเช้าแล้ว
ลุงจิมมี่เรื่องจริงบ่
เออ
ลุงจิมมี่มีแม่ไปนำลุงพลพุ่นบ่
โอ้
ไม่ไม่
บ่
ไปวันนี้ลุงจิมมี่ไปไลฟ์สด
ครับ
เออ
อืม
มีเห็นมาได้สองเช้าแล้วเพิ่นไม่ได้มาใส่บาตรนำ
อืม อ๋อสองเสาแล้วเนาะเพิ่นไม่
เมื่อคืนนี้ไป
อืม
ได้มาเนาะ
มุกดาหาร
โอ้คืนนี้ไป
อืม
เออเพิ่นกลับมุกดาหารหรือเปล่า
มุกดาหารบ่
อ
เออน่าจะไปเจอกั
เช้าเช้า
ืม
นอยู่นู่น
ก็มา
ครับผมครับผม
มาไปกับลุงพลเลยไม่ได้ใส่บาตรกับ
อืม อัน เอ็ด ยูทูบ นี่มาใหม่บ่
มาใหม่ครับ
โอ
ฟะซอง้เนี่ยโตโต้สโนแย้มเฮอเนี่ย
โอ้โตโต้สโลเย
ยายอุ่นบอกว่าเฮ็ด ยูทูบ
<laughs>
ฟ้า
นี้มาใหม่ใช่ไหม
ครับ
ฟ้าสองแนวเลย
ฟะซองเนี่ยเด้อเนี่ยโตโต้สโน
ยายอุ่น ยายอุ่นบอกไม่คุ้น
จ้า
แย้มนะครับ
หน้าเลย
ฮะ
เนาะเออเนาะ
ไม่คุ้นหน้าเลยใช่ไหมคะ
เออไม่คุณนะ
ไม่คุ้นหน้าเนาะ
เออ
โตโต้
แล้วอันจิมนี่แล้วเขาอันตุ่มตามแล้วเขานั่งเป๊เขาอันนั้นน่ะคุณนาเพราะว่าเขามา
อื ม
มาบ่อย
ตลอดเนาะ
ครับ
อันนี้เดี๋ยวคุณนาอยู่บ่อันนี้นี่นี่
อันนี้นะบ่
ครับ
จังแลมีคุณกระดอคำตากะโมเนาะเออ
มีคุณกระดอเนาะคุณยายเนาะ
ตากะโมสโลอยู่เนาะ
อืม เนาะ
ยายก็มีคุณกระโดได้
อืม
ครับ
เคยเคยมาขึ้นดูโฮมสเตย์ของยายครั้งหนึ่ง
อื ม
โอ้โอ้โอ้แม่น
ครับ
อื
เอ่อ
ม
มาถ่ายทำให้ยายครั้งหนึ่งตอนยาย
อ๋อ
จ้า
นั่งขายกล้วยตอนนี้เนาะ
อืม
ตรงไหนโฮม
จ้า
คุณยายครับบ้านกเกาะเฮาน่ะมาอยู่จักปีแล้วครับตั้งเป็นบ้านกเกาะอยู่นี่นะครับ
สเตย์อ่ะ
ตั้งเป็นบางโกโกะอยู่นี่มันก็หลายปีแล้วนะแม่นสองร้อยสามร้อยปีแล้วบ่ฮะแต่มันไม่ใหญ่มันบ้านน้อย
อ๋อครับ อ๋ออันบ้านกเกาะนี่ไปฮอดทางเนาะพร้อมบ่ไปมอกห้องมอกสามแยกพร้อมอยู่บ่อันนั้นก็ห้องบ้านกเกาะอยู่บ่
อืม หืมมีโหดได้
มีแหม่นบ่มีฮอดบ่
เออมีโหด
เขตเขตอยู่ตรงไหนถึงตรงไหน
สาม
อื
คุณยาย
แยกอันไปอันจะโง่ยนะบ่มีโหด
ม ครับมีฮอดเนาะยายเนาะ
เออ บริเวณบ้านนี่นะ
อ๋อได้ได้จักหลังคาเรือนประมาณจักหลังคาเรือน
บ้าน <coughs> แปดสิบหลังคา
อ๋อเป็นสิบหลังคาได้จักหมู่สองหมู่บ่คือหมู่เดียว
อืม เฮ้อหมู่เดียว
หมู่เดียวเนาะไอ้ผู้ใหญ่บ้านผู้หนึ่งเนาะ
อืม มีพยาบาลผู้เดียว
แล้วก็ผู้ซอยเนาะอ๋อ
แล้วก็เขาก็มาถามว่า ยายทำไมจังชื่อว่าบ้านโกโกะโอ้มันได้ตำนานมันมีกกไม้
อื
อ๋อ
โกะบ่
มนี่ก็ไม่เกาะ
อืม
ยายจะเล่าตำนานให้ฟังตอนนี้
อื
<laughs> ได้กกไม้โกะใหญ่ค่ะแต่ยายเกิดมามีท่านมันหาโกนแล้ว
ม ก็ไม่เกาะอันนั้นน่ะบ่
เออยังแต่อัน
เกาะเริ่มบ่คือเกาะกินได้เกาะเกาะกินนี่เนาะ
เกาะกินได้นี่แหละ เออ
อ๋อ
แล้วเขาก็ซื้อว่าบางโกโกะว่ะ
อื ม
เออ เขาถามไปเบิดละภูเหล็กโฟเหล็กไฟ
โอ
อื้ม
ครับภูเหล็กไฟเด้ตำนานมันเป็นแนวเลอ
ภูเหล็กไฟน่ะตำนานมันน่ะ มันมีก้อนหินเนาะ
ครับ
ก้อนหินเขาเอามาต้อยซื่อเดียวแล้วมันเป็นไฟ
อ๋อ
เบิ่งเบิ่งสิเลือหาก้อนหินมาเฮายายต้อยเฮาเบิ่ง
เกิดไฟได้
ก้อนก้อนหินที่เขาเอา
โอ
เออ
มากระทบกั้นเสียดสีกันแล้วก็เป็นไฟ
เออจ้าแล้วก็เอาโน่นไฟมาเอานุนมาอัน
อ
ใส่กระบอกแล้วก็เอามาจุใส่แล้วเขาก็ต้อยในนี้แล้วมันก็ออกยาบๆแล้วก็
ื ม
เกิด
ติดนุน
อ๋อเอา
ประกาย
แล้วก็
หยาบๆเลยเนาะ
เออเขาเขาก็เอิ้น
แล้วก็เอานุ้นมาเสิร์ฟน่ะเนาะ
จ้า
เป้าได้บัดนี้เนาะเป้าเสิร์ฟกระบังเนาะ
คนโบราณแต่เก่าเขาไม่ได้อันนั้นอืม
เป้าปุ๊อ๋อเอาหินมา
เขาไม่ได้ฟืนได้ไฟเขาก็เอาแล้วเอิ้นว่าภูเหล็กไฟภูหินเหล็กไฟ
อ๋
พอพอกระเทาะ
เออ
อครับครับ
ไปเนี่ยมันก็เกิดประกายไฟ
อืมมันก็เป็นไฟ
อ
อ่าหลังจากเป็นืไฟปุ๊บเขาก็เลยเรียก
ม
เออ
เป็นภูเหล็กไฟ
อืม
ครับนี่ภูเหล็กไฟ
เขาก็ว่าเป็นภูเหล็กไฟล่ะ
ครับ ครับแต่บ้านกกอกคือกกอกมาจาก
อืม มาจากโกเกาะ
จำ
ไม้
อืม
กกอก
กอกต้นมะ
มะกอกไม้มะกอก
อ๋อแสดงว่าแถวนี้มีไม้มะกอกเยอะใช่ไหม
ไม้มะกอกเออ
ต้นมะกอก
อ๋อก็เลยเป็นสัญลักษณ์
มันมีต้นเดียว
ต้นเดียว
ต้นเดียว
อืมมีต้นเดียว
มันต้นใหญ่ไหมคะยาย
อ๋อครับ
ต้นใหญ่
โอ้มันเด่นเลยเนาะ
ยายก็เกิดทันบ่หรือไม่ทัน
อ๋อไม่อ๋อ
เพราะว่ามันสองร้อยปี
ครับมะกอก
แต่ก่อนก่อนละเป็นบ้านโกเกาะนี่บ้านเผลอซื้อได้ได้บ้านอีกที่ซื้อบ้านอยู่
เฮ้อมันก็บ้านกกอกมาแต่ก่อนแต่เดิมพอแล้ว
โกเกาะเลยเนาะ
พี่ๆยูทูบ
อืม
โกเกาะโคกตูมเนาะ
เบอร์
อ๋อยาย
อืม
บ้านกก
วันนี้คุณยายผมถามแน่
<coughs>
ความเป็นมาของ
นอกจากภูเหล็กไฟนี่อ้อมบ้านเฮานี่ได้ภูเผลอแน่
มันก็มีหลายภูเนาะอันนั้นก็ภูกะโล้น
บ่ อ๋ออันนี้ภูกระโล้นข้างหลังภูกระโล้น
เออ ชนไปทางนี้ก็ภูไม้พาง
อ่ะ อันนี้ภู
อ๋อผู้ผู้เผลอก็ยาย
ภูไม้พาง
เอ่อ
ผู้ไม้ฟาง
เออ
ภูกะโล้น
เออ ภูกะโล้นตรงนั้น
อืม อ่าภูกระโล้นเนี่ยข้างหลัง
ตรงนั้นนะคะภูกะโลน
อืม
กะโลนนะครับ
ภูกะโลน
ข้างหลังเนี่ยภูกระโล้น
เออ
กระโล้นนอนนี่เนาะ
อันนี้ภูเหล็กไฟ
อืม
ตรงข้ามเพื่อนลุงพลนี่ภูกระโล้น
อืม
อ๋อ
แล้วข้างหลังบ้านลุงพลล่ะคะ
เป็นภูกะโลนนะคะ
ทางหลังบ้านลุงพลแล้วก็เป็นภูหลวง
ภูหลวง
ผู้หลงอันข้างหลังนะผู้
ภูหลวง
หลัง
หลง
เออ
บ้านลุง
นะครับ
ภูหลวง
พลจะเป็นภูหลวง
จ้า
ผู้หลงหรือว่าผู้หลวงเนาะครับ
ภูหลวงบ้านลุงพลก็เป็นภูหลวงฝั่งนี้
อืมเอิ้นว่าภูหลวง
ถ้าถ้า
ล่ะฝั่งนี้
ผู้กระโล้นบ่นี่
ภู
ยาย
ภูเหล็กไฟ
ฮะ
อันนี้เขาเรียกภูอะไรคะยาย
ภูเหล็กไฟแหละตรงนี้นี่ตรงหน้าบ้านยายนี่
อ๋อภูเหล็กไฟ
อืม
ภูเหล็กไฟนี่ยาวไปถึงโน่นเลยใช่ไหมครับ
เฮ้ออันนี้ก็เป็นภูไม้พางอีก
อ๋อภูไม้พาง
ลูกหนึ่ง
ผู้ไม้พางเนาะอันนี้เนาะ
ภูเหล็กไฟคือคือเฉพาะตัวนี้ใช่ไหม
เออ เฉพาะตัวนี้
อันนี้เนาะเหล็กไฟเนาะเนาะอันเฮาเหลียวเห็นอยู่นี่เนาะอันไฟฟ้านี่เนาะ
เหล็กไฟน่ะเออตัวนี้ล่ะเออ เออตัวนี้แหละ
อ๋
อ่าแต่ถ้า
เหล็กไฟนี่
อ
แต่ถ้าเลยตัวนี้เขาจะเรียกภู
ไม้พาง
ภูไม้พาง
ภูไม้พาง
จ้า
อ๋อ
ของ
อ่
อืม
นี่คือภูเหล็กไฟ
านะครับนี่แหละครับก็คือ อัน
<coughs> แล้วก็ไปทั้งพีกะภูผาแอะที่หลังหลังทั้งพีกะ
ภูผาแอก
ข้างหลังก็ภูผาแอก
ผาเอกอืม
อ๋อภูผาแอกเนาะครับ
นี้เป็นภูข้างหลัง
จ้าแล้วก็ภูผาเฮล่ะ
อ๋อข้างหลัง ภูผาเฮ
อ๋อภูผา
เออ
อ๋อ
แอกก็อยู่ก่อนก่อนถึงวัดวัดภูผาแอก
ผู้ เออ
อ๋อไม่ใช่อยู่ภูผาแอกคืออยู่ในวัดเลยเนาะ
อ๋อครับคุณยาย
จ้า
ครับแต่แต่ก่อนถึงเอ่อ
อืม
วัดภูผาแอกอยู่ขวามือเป็นภูอะไรครับยาย
อืม
ฮะ
อ่าเวลาก่อนก็ไปถึงภูผาแอกจะมีภู
อยู่ขวามือ
ครับ
มันภูผาเอะมันยาวไปพุ่นได้
ภูผาแอกหมดเลย
อ๋อยาวไปนู้นนะ
เออภูผาเอะหมดเลยได้
วัดวัดผู้เผลอสานี่นะเขาเห็นนี่เนี่ยขึ้นไปนี่นะวัดเผลอยาย
ภูผาเอะ
วัดภูผาแอกเนาะอ๋อครับผมครับผม
เออวัดภูผาเอะ อันวัดอันหลวงปู่ลิ้นนั่นแหล้ว ที่มองลุงพลไปสวานน้ำนั่นแหล้ว
อ๋อ อ๋อครับอืมย้างขึ้นไปได้เนาะ
เออเออ ได้
อ่าสาโอเคขอบคุณคุณยายหลายๆครับ
อืม เออเออไปโชคดีอ้าวอยู่ดีไม่แห้งเด้อความสุขความเจริญเด้อร่ำรวยร่ำรวย
ครับครับอยู่ดีมีแหงเนาะสาธุสาธุ สาสาธุสาธุ
หาเงินได้เมื่อกำหาคำได้เมื่อกอบได้หอบกินหอบทานนอนรับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนฝ่ามือได้แก้วมณีโสโทษหายาฟานมานหายาเบดเด้อนอนรับได้เงินพันนอนฝันได้เงินล้านข้านเข้าสุกกระเป๋าทุกมือทุกวันเด้อ ร่ำรวยร่ำรวยเงินหลังเฮากระเป๋าเจ้ามีขาดเด้อ
สาธุอุ้ยขอบคุณคุณยายคุณยายเพลอครับ
เฮ้อ
คุณยายเพลอซื้อ
อากยายอุ่น
ยายอุ่นมากกว่าเกาะเนาะ
จ้า จ้า
อ่าขอบคุณคร
ก็ดัง
ับ
ดังทั่วโลกยายอุ่น
<laughs> ขอบคุณครับ